สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ใน รายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็อัปเดตเพิ่มเติมสำหรับ rov แพทใหม่นะคะ หลังจากที่ลองเล่นมาแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับใครที่ได้ลองเล่นแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่ามันต่างจากแพทเก่า <laughs> แพทใหม่อะไรยังไงนะคะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมและข่าวสาร ROV อะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัฟ nerf ฮีโร่ตัววีโร่นะคะ ซึ่ง ROV เนี่ยเขาได้ buff ฮีโร่ตัว วีโร่นะคะ ซึ่งคือมันอะไม่ได้มาพร้อมกันแบบตอนคลิปที่เราทำพูดว่าไงดี ตอนคลิปที่เราทำบัฟ nerf นะคะ คือ ROV เหมือนแก้วมังกรนะคะ เม็ดเยอะค่ะ <laughs> บัฟวีโร่นะคะ เป็น
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
skill buff เป็น skill ultimate มานะเมื่อแบบยกเลิกชาร์จ skill นะคะ ลด cooldown เพิ่มขึ้นจาก 50 เป็น 70 นะคะ และลดการ slow เมื่อชาร์จ ulti ลดลงนะ จาก 25 เหลือเพียง 15 นะคะ ซึ่งจาก patch ที่แล้วเนี่ยมีคนมาเล่นวีโร่ใส่เรานะคะ เราก็คิดว่ามัน ก็เล่นแบบถ้าเล่นเป็นอ่ะมันก็เล่นโกงแล้วนะแบบปั่นแล้วนะ แต่ patch นี้ยังไม่เคยเจอคนเล่นนะคะ ก็เราไปเล่นดูกันได้นะคะ ว่าความแตกต่าง วีโร่เนี่ยอาจจะแบบถนัดมือจับเข้ามือมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาเป็นรีวิวเขาเรียกว่าอะไร รีวิวแพทใหม่นะคะ หลังจากลองเล่นไปแล้ว ซึ่งเรามาพูดถึงเรื่อง rank ก่อนนะ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรให้น่าพูดแล้วนะคะนอกจากเรื่อง rank กับ แพทใหม่แล้วก็ปรับพุ่มอะไรมาอย่างนี้นะ rank นะคะก็ตั้งแต่รีวิวนะ ตั้งแต่เราเล่นซีซั่นนี้มา เล่นมาประมาณ5 เกมแล้วแหละ รู้สึกว่าซีซั่นเนี้ยจบเกมได้ไม่ค่อยไวนะคะ อาจจะจบแบบ late game เลยอะไรอย่างงี้นะซีซั่นนี้เขาฮิตเป็นอย่างงี้ป่ะจบ late game สมมุติว่าพูดว่าไงดี ทีมเราอะใกล้จะแพ้แล้ว พอดึงมาถึง late ปุ๊บ แล้วทีมเราก็ไปตีป้อมทีมนั้น มันก็จะชนะนะคะ อันนี้เป็นแค่เราหรือเปล่า แต่เราอะแบบว่า เล่นมา 5 เกมนะคะ เจอแบบนี้เกือบทุกเกมนะ ก็เกือบจะชนะแล้วแต่ก็แพ้นะคะและรางวัลประจำซีซั่นนี้นะคะ ก็จะเป็น skin สุดสวยนะคะของคาเบนี่ ซึ่งเนี่ย skin rank นะคะ มันไม่มาย้อนกลับนะ มันไม่เหมือน skin แบบที่เปิดขายนะคะ ถ้าซีซั่นนี้จบก็คือแค่ซีซั่นนี้เลยอะสมบัติ เอ้ย เดี๋ยวเรามาดูไต่ rank นะคะ ก็จะเป็นรางวัลเหมือนเดิมนะคะ ถ้าแค่ถึงเหมือนจะเป็นโก4หรือ โก เอ้ย ถ้าถึงแค่โก4นะคะ ก็จะได้เป็น skin คาเบนี่ไปเลยสำหรับคนที่ rank ต่ำๆนะคะ ไต่มาก็ยังได้ skin นะ และของรางวัลอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแบบว่าทะลุเป้าหมายตามขั้นนะ แต่เรายังเล่นไม่ครบเลย <laughs> แล้วก็ไต่ rank รับบัตรป้องกันดาว ซีซั่นนี้ก็จะมี 10 เกมกับ30 มี 50 อะไรประมาณนี้นะ เราขอแบบว่าไม่ได้ลงรายละเอียด detail เยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะคะ รางวัลประจำซีซั่นนะคะ เล่นครบ 10 เกมนะคะ เพื่อรับเป็นอันนี้ของคาเปนี่นะ เป็นแบบว่า skin นะคะ แล้วก็ถ้าเล่นเหมือนเป็นแบบอีก 10 เกมภายในวันที่ 8 ถึงวันที่ 17 เดือน 2 นะคะ เรามองไม่เห็นอะเหมือนจะเป็นแบบว่าชิ้นส่วนประกอบนะคะของ skin คาเปนี่นะ ถ้าเล่นในวันที่ 22 ถึงวันที่ ถ้าเล่นในเดือนกุมภานะคะ วันที่ 22 นะคะ ถึงวันที่ 2 มีนาก็จะได้เป็นชิ้นส่วนประกอบ skin นะคะ แฟนตาซีออกสีส้มๆนะ และเหมือน โอ้ย เอา โอ้ย เอา นี่นะทุกคนเดี๋ยวเรากดให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบชิ้นส่วนประกอบสีชมพูประมาณนี้นะ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นชิ้นส่วนประกอบสีส้ม อุ้ยชุดสีส้มน่ารักมาก โอเค RoV ทำถึงนะเนี่ย ชุดสีส้ม จอมับม็อบแบบ ก็เข้ามาเล่นกันนะคะ แค่ง่ายๆเข้ามาเล่นให้ครบ 10 เกมก็ได้รับกันไปเลย และนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนประกอบมีสีส้มนะคะ เข้ามากันเป็นชุดนะเนี่ย ถ้าลองอันนี้กับ อุ้ย อันนี้จะเป็นชุดสีชมพูนะ ถ้าครบ 10 เกม อุ้ย นี่น่ารัก ลองชุดสีชมพูใส่กับอันนี้ อุ้ย น่ารักอะแบบว่าเปรี้ยวซ่ามาก ซีซั่นนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ครบนะคะทุกคนตามวันและเวลาที่ RoV กำหนดนะ สามารถดูได้นะคะ เราอาจจะแบบพูดได้ไม่หมดนะ เดี๋ยวเรามาดูสมบัติประจำซีซั่นนะคะ ซีซั่นที่แล้วคือไม่ถึงคอนนะ เพราะว่าเหนื่อยมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆ ก็ขี้เกียจนั่นเอง เย่ สมบัติประจำซีซั่นนะคะก็คือ ทุกๆ4ซีซั่นนะคะจะเป็น1ปีในการเปิดแข่งขัน บาบาบานะคะ เมื่อถึงอันดับก่อน โอเคง่ายๆนะคะ ก็คือเล่นให้ถึงคอนนะคะ ให้ครบ4ซีซั่นก็จะได้ไปทั้งหมดเลย เย่ง่ายๆมากๆ โอเคซีซั่นแรกนะคะ จะเป็นกรอบโปรไฟล์ซีซั่นที่2นะคะ จะเป็น โตโร่นะคะ เป็น skin โตโร่ skin นี้เลย มันแต่เป็น skin ที่ rare นะ ไม่มีขายนะคะ เดี๋ยวก็จะพยายาม เล่นให้ถึงคอนนะคะทุกคน ซีซั่นที่3นะคะ จะได้เป็นเอฟเฟกต์ warp นะ ซีซั่นที่4จะได้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือไต่ rank ให้ถึงคอนนะคะ แล้วก็จะได้ไปไต่ rank ให้ถึงคอนครบ4ซีซั่นนะ ก็คือทั้งปีนี้คุณต้องแบบว่าโอ้ย ไปคอนนะคะ โอเค น่าจะติดๆดับๆการ capture จะแบบ สายไม่แน่นนะคะ มีปัญหานิดๆหน่อยๆนะ ก็ มานะคะทุกคน คือเป็นยังไงบ้างกับ ROV อัปเดตหลังจากได้ลองเล่นนะคะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าภายในแมป ROV เนี่ยเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะ ขั้นแรกนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่า เปลี่ยนสมรภูมิประเทศนะคะ แล้วก็ แบบว่าเป็นปรับเปลี่ยนกลไกของป้อมนะ แล้วก็จะเป็นปรับ skill การแบบว่าให้ฮีโร่เนี่ยสามารถข้ามหินตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะว่า มีฮีโร่ตัวอะไรบ้างนะ เยอะเยอะเวอร์อ่ะ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องพุ่มให้ดูนะคะ ซึ่งจะเป็นการลดขนาดพุ่มเลนมังกร แล้วก็เพิ่มความยาวพุ่ม เลนนะคะ Dark Slayer นะนี่อ่ะ มาจริงๆอ่ะ ส่วนตัวมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ แต่มันก็ยาวขึ้นจริงแหละ แต่เราก็แบบ ไม่รู้สึกต่างอะไรขนาดนั้นนะ ทำให้แบบแอบพุ่มได้ยาวนะคะ อ่ะ แล้วก็จะเป็นการขยับพุ่มนะคะ ที่เลนแม่น้ำมังกร แล้วก็ขยับพุ่มที่ เลน เข้าหาเลนกลาง ให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ถ้าเราแบบว่าอธิบายไม่เข้าใจนิดหน่อยนะ คือดอนน้อยมาก ขออัพก่อน รู้สึกไม่แรงเลย อ่ะ มานะคะทุกคน ลิงพร้อมแล้ว พร้อมพา ตะรอนทัวร์แมปนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปตามให้ดูนะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ ถัดมานะคะก็มากันตรง บัฟฟ้า จะเป็นการปรับพื้นที่บริเวณบัฟฟ้านะคะ ตรงนี้ ปรับพื้นที่บริเวณบัฟฟ้านะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยใต้ป้อมนะคะ สามารถแบบว่าโจมตีศัตรูขณะที่อยู่พุ่มได้ สมมติว่าถ้าพี่ชมอยู่พุ่มตรงนี้นะ และศัตรูแอบตรงนี้ ก็ยิงมันไปเลยนะคะ ประมาณนี้ ถัดมานะคะ เราพามาดูที่ป้อมกันดีกว่า ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนตำแหน่งป้อมนอกนะคะ จะเป็นการป้อมกลางเลนมันเลนตรงนี้นะคะ เพิ่มขนาดพุ่มไม้ให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการแบบว่าเพิ่มกลยุทธ์ถูกแล้วนะคะ ในการดักพุ่มนะคะ ต่อไปนะคะ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งป้อมนอกนะ ก็จะเป็นป้อมนอกเหมือนกันนะคะ ก็จะขยับนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายจากพุ่มไม้นะคะ เพื่อแล้วก็ช่วยเหลือแครี่ช่วงต้นเกมนะคะ ให้มันแบบยุติธรรมทั้งสองฝ่ายประมาณนี้ เยอะเวอร์ เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาตรงนี้นะคะ พามาตะลอนทัวร์ว้าวสำหรับตัวที่ได้รับคัดเลือกนะคะ จะมีเซฟิตนะคะ ไวโอเลต ทูเลน วูคอง แอทริกนะคะ เอเลนดอร์ ทอนนะคะ ซินิเทีย ฮายาเตะ ลิเลียนา ไอรี แล้วก็เรียวมะนะคะ คือจริงๆอ่ะ patch ที่แล้วมันข้ามหินนี้ไม่ได้นะ แต่ patch นี้เขาปรับมาแบบว่าให้ข้ามหินได้แล้วนะ รู้สึกว่า โอ๊ยโอ๊ยติดอยู่นะ <laughs> ต้องมาข้ามตรงนี้นะทุกคน นี่ประมาณนี้ เอาเนี่ยตรงนี้นะ เดี๋ยว เอาอ่ะปรับประมาณนี้นะคะ ข้ามหินได้แบบว่า จะได้ไปตีบัฟได้ง่ายขึ้น คือตอนนี้เสียงเอฟเฟกต์ลิงเข้าหัวแล้วมาก เอาละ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 อะไรประมาณนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดตนะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย มีของขวัญนะคะ ก็ไปเล่น RV กันนะ ขึ้นรูปให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวมิตรรัก ROV แล้วก็ชาวนอนน้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนไปละบ๊ายบาย อาจจะมาช้านิดนึงนะก็แต่ก็มานะ